สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนๆ search ที่ Google กันได้เลยนะผม โอ เค เอ็ม Social นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับผม หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์เสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยนะผมกดเข้าไปนะผมก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญอย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้ก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ เอาเพื่อนๆไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนๆจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ตรงนี้ก็ได้นะผม ก็กดลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนๆมาคลิกในส่วนหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับอันแรกนี่เลยนะ เพื่อนๆคลิกเข้ามานะผมก็จะเจอหลากหลายแพลตฟอร์มตรงกลางตรงนี้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผม ให้คลิกมาในส่วนของ Facebook ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาผมเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะผมจะเจอในส่วนของหมวดหมู่นะผมคลิกเข้าไปนะผมก็มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์เพิ่มไลค์โพสต์อีโมจิเพิ่มอะไรต่างๆนะครับผม เพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อเข้ามาดูได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะเพิ่มเป็นคนเข้ากลุ่มนะครับผม ตรงนี้นะผม Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ในส่วนของบริการนะผมเลือกบริการที่เพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผมก็เป็นบริการแรกเลยละกันนะครับ ของลิงก์นะผมก็ไป Copy ลิงก์กลุ่มของเพื่อนๆได้เลยนะผม ผมก็เป็นกลุ่มนี้นะครับ ที่สำคัญนะผมกลุ่มของเพื่อนนะผมอย่าลืมปรับกลุ่มเป็นสาธารณะด้วยนะผมไม่งั้นก็จะเข้ากันไม่ได้นะผม มาวางลิงก์กันได้เลยนะครับ ใส่จำนวนที่เพื่อนๆต้องการเพิ่มคนเข้ากลุ่มกันไปได้เลยนะครับ ใส่ไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับผม กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับระหว่างที่รอนะผมก็ต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะครับในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมซ้ายบนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมด้านล่างก็เป็นสถานะนะครับผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมีสามช่องทางให้เพื่อนๆเลือกเติมเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการเติมนะผมกดเติมเงินได้เลยนะ เอาขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเพื่อนๆเข้าแอปธนาคารที่มือถือได้เลยนะครับแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะ สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆก็จะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะผม เมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมสามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับก็กรอกข้อมูลอะไรต่างๆไปนะครับผมหรือว่าจะแอดไลน์ตรงซ้ายบนนี้ก็ได้นะผมขวาบนนี้ก็มีนะผมตรงปุ่มไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปนะผมก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะผมก็ สแกนแอดไลน์กันได้เลยนะ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนๆสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้นะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากใช้จ่ายในเว็บไซต์นะผมครบห้าร้อยบาทนะครับเราสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าคนเข้ากลุ่มเราน่าจะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ แปดสิบสาม คนนะผมก็กด refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ แปดสิบเก้า แล้วนะผมจาก แปดสิบสาม เรากำลังทยอยเพิ่มเข้ามาแล้วนะผม เดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่คนเข้ากลุ่มเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้คนเข้ากลุ่มของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เว็บไซต์ที่จะสามารถเพิ่มคนเข้ากลุ่ม เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆนะผม ไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผม หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผม ก็มีเช่นกันนะผม ก็เช่น Instagram นะผม TikTok YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผม เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผม ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ